พฤติกรรมของกษัตริย์ไทยที่ เวลาอยู่ที่นานาชาติแล้วถูกสื่อนานาชาติเนี่ยโดยเฉพาะที่เยอรมันเนี่ยนะคะจับจ้องยังไง ประเด็นที่2ก็คือการ แสดงสัญลักษณ์ของการเรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตย ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมคะเรื่องหมุดของคณะราษฎรเนี่ยซึ่งเป็น ประเด็นสำคัญมากๆเลยของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นที่คนพูดไม่ได้แล้วนะคะคลิปการไปอ่านคำประกาศของคณะราษฎรในวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ที่หน้าวังหน้าวิลล่าของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ที่เมืองตุสซิงที่เยอรมันเนี่ยก็ถึงขั้นถูกเป็นการร้องเรียนจน YouTube เนี่ยไม่YouTube นี่บล็อกด้วยใช่ไหมคะมีบางคนที่เมืองไทยจะไม่เห็น แล้วก็แม้แต่ใน Facebook เองเนี่ยดูเองก็ถูกถอดโดยพลการจนแอนดรูต้องตามคืนมาเนี่ยเราจึงเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของ การพยายามปิดกั้นตอนนี้ก็ยังรุนแรงอยู่แล้ว เรื่องการจับกุม6คนในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ตัวของเราเองตัวของ จรรยาเองเนี่ยก็มีความห่วงใยมาก เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคนที่ ก็คือพี่ประเวศประพันุกูล ซึ่ง เขาจริงๆในช่วงตั้งแต่ลี้ภัยการเมืองมาเนี่ยตั้งแต่ 2553 เนี่ยนะคะหนึ่งในคนในทนายที่ช่วยดูแลนะคะช่วยดูแลคดีต่างๆให้กับ เรามาตลอดถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องคดีของมาตรา 112 เพราะว่าในคดีมาตรา 112 ที่จรรยาโดนเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็คือปล่อยให้มันทิ้งค้างไว้อย่างนั้นเพราะเราปฏิเสธเรื่องมาตราตรงนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ทำการติดตามเรื่องคดีใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็อยู่เมืองนอกแล้วด้วยนะคะแต่ว่าพี่ประเวศก็ช่วยตามเรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของปัญหา เรื่องของการถูกฟ้องยึดบ้านอะไรต่างๆเนี่ยจน <laughs> ผ่านมา3 ปีเนี่ยนะคะก็แก้ปัญหาตรงนั้นได้ แล้วก็จรรยาก็เพิ่งได้โฉนดที่ดินคืนมาเมื่อไม่2 เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็นี่ก็เป็นคุณูปการที่พี่ประเวศช่วยดูแล แล้วก็โดยที่ไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายอะไรใด ๆ เลยทั้งสิ้นเนี่ยนะคะคือสำหรับตัวจรรยาเองแล้วเนี่ยพี่ประเวศเนี่ยเป็นหนึ่งในพี่ชายคนหนึ่งด้วยซ้ำไปที่ เราเองก็รักและก็นับถือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อตัวพี่ประเวศเองเนี่ยโดนคดีของมาตรา 112 เนี่ย แน่นอนว่าเราเอง ก็เป็นห่วงเป็นใหญ่ แล้วก็ ดูว่าพี่ประเวศจะ เผชิญหน้ากันยังไง แต่ว่า เราก็ไม่ได้มองในการที่พี่ประเวศถูกจับครั้งนี้ อย่างในเชิงของการท้อแท้สิ้นหวัง เพราะว่าถ้าคนที่คุยกับพี่ประเวศมาโดยตลอด หรือว่าอย่างเช่นเรา ก็เป็นพี่ประเวศมาตลอดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวพี่ประเวศเองเนี่ยในฐานะทนายเองก็มีมุมมองเรื่องของการที่จะเผชิญหน้ากับมาตรา 112 อย่างไรนะคะเรื่องการปฏิเสธนะคะขอกฎหมายมาตรานี้เรื่องของการ วางยุทธศาสตร์ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ เขาเรียกว่าจะไม่มีส่วนร่วมในการพิจารณาคดี เพราะว่าไม่มั่นใจในกระบวนการพิจารณาไม่เคารพไม่ยอมรับในกระบวนการพิจารณาคดีโดย มาตราตัวเองจะได้รับความยุติธรรมในประเทศไทยอันนั้นก็เป็นจุดยืนคำประกาศของพี่ประเวศที่เราเองก็ได้รับรู้กันมาโดยตลอดนะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ วันนี้ ด้วยความถึงแม้ว่าจะด้วยความห่วงใยพี่ประเวศก็อยากที่จะสื่อสารว่าตอนนี้นะคะพี่ประเวศเองเนี่ยเมื่อเป็นคนหนึ่งที่ถูกจับด้วยมาตรา112เนี่ย เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้มีความ มาตรการมีการเตรียมความพร้อมว่าจะเผชิญหน้ากับตัวนี้ยังไงแล้วมียุทธศาสตร์ของตัวเองที่ต้องการจะนำเสนอกับสากลว่าไอ้ตัวการเผชิญหน้ากับมาตราตรงนี้เป็นอย่างไรเนี่ยและก็อยากให้พวกเราเนี่ยมองกรณีของพี่ประเวศเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งของจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์ของการเผชิญหน้ากับมาตรา112ที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าตอนนี้เราจะทำยังไงที่จะเป็นแรงหนุนที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้กระบวนการที่จะลองพิสูจน์การต่อสู้กับมาตรา112ในกับที่ประเวศกำลังทำเนี่ยจะดำเนินไปได้อย่างไรบ้างนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าอยากจะชวนมองและ ตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นประเด็นที่มีการพยายามที่จะดีเบตกันมากว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะการแชร์ข้อมูลการเข้าถึงข้อมูลเนี้ยจะทำยังไงบ้าง เพราะว่า คนมันก็มีส่วนก็คือตอนนี้อาจจะกระทบเราด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับบอกว่า คนที่เขียนข้อมูลหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ไทยเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะอยู่ต่างประเทศแล้วก็คนที่จะแชร์ข้อมูลส่วนใหญ่นะคะก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองไทยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องมองกันด้วยในวงกว้างก็คือว่ามันการระมัดระวังเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่เดียวกันเนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ใน ของไทยตอนนี้มันเป็นความจำเป็นมากๆเพราะว่า พฤติกรรม ต่างๆกระบวนการที่ยังไม่มีการผ่อนปรนในเรื่องของสิทธิเสรีภาพหรือมาตรการการใช้กองกำลังทหารที่จะปิดปากประชาชนตรงนี้ก็ยังดำรงอยู่ถ้ามาตรา112เนี่ยถูกใช้จับผู้คนไปแล้วก็เอามาเป็นกรณีที่มาปิดปากประเทศไทยไม่ให้พูดอะไรเลยเนี่ยสังคมไทยจะอยู่อย่างไรและถ้าคนที่เป็นคนเขียนคนแชร์ข้อมูลคนที่อยู่ ในพื้นที่ที่มันมีเสรีภาพกว่าเนี่ยต้องระมัดระวังตัวด้วยความคือมันความระมัดระวังตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันมีขอบเขตแค่ไหนนะคะในการที่คุณจะแสดงความคิดเห็นตรงนี้ออกไปหรือว่าสื่อสารตรงนี้ออกไป โดยที่ ขณะเดียวกันก็คือว่าป้องกันความเสี่ยงของคนที่อ่านหรือว่าผู้คนที่ติดตามในที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเราคิดว่าอันนี้มันก็มีคือแน่นอนมันก็มีสองด้านเหมือนกันก็คือมีความมีเหตุมีผลก็คือว่า ถ้า การประกาศเตือนกันอยู่ว่าจะรับมือยังไงนั่นก็เป็นสิ่งที่ก็มีการทำกันอยู่เรื่อยๆแต่เราไม่เห็นด้วยในแง่ที่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เสรีภาพแล้วเนี่ยจะควรที่จะสงบปากสงบคำและไม่พูดเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีใครแล้วในประเทศไทยที่จะพูดวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ได้อย่างเขาเรียกว่าอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็พฤติกรรมกษัตริย์ตอนนี้พฤติกรรมกษัตริย์ไทยตอน นี้อยู่ในช่วงมากที่สุด ที่วิจารณ์ ได้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้นเพราะมันเป็นพฤติกรรมที่มีใช้ขอบเขตเสรีภาพและใช้งบประมาณของภาษีของประชาชนอย่างไร้ขอบเขตจำกัดเลยในพื้นที่ต่างประเทศมาตั้งกองบัญชาการอยู่นอกเขตราชอาณาจักรไทยบางออก กฎหมายคำสั่งอยู่นอกเหนือน่านน้ำของประเทศไทยมาใช้กองบัญชาการที่ประเทศไทยในการกำกับทิศทางการเมืองของประเทศไทยด้วยซึ่งเราคิดว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่สมควรที่กษัตริย์ไทยจะทำนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้การวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ตรงนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีกันต่อไปแต่ว่าในส่วนของ พี่น้องทางเมืองไทยจะทำยังไงนะอันนี้เราคิดว่าคือถ้าดูจากรูปการ 112ของทหารเนี่ยก็คือถ้าหรือว่าดูพฤติกรรมของประยุทธ์ที่อะไรที่ทำให้ประยุทธ์เนี่ยสามารถอยู่ได้มาถึง3ปีนะคะการเล่นเกมโยโย่ของประยุทธ์ก็คือว่าเขาจะรู้จักผ่อนหนักผ่อนปลนเขาจะเขียนเสือให้วัวโกเป็นกรณีเจ็ดกรณีไผ่ กรณี พี่สมยศหรือว่าต่อไปนี่ก็คงจะเป็นกรณีพี่ประเวศก็คือพยายามที่จะใช้ extreme การกำกับอย่างสุดขีดกับผู้คนที่มีศักยภาพในการที่จะเป็นผู้นำทางสังคมได้เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นกับคนที่มีศักยภาพในการที่จะพูดคุยกับทางสากลเนี่ยนะคะหรือว่ากับผู้คนอย่างมีพลังเนี่ยก็จะ ใช้ตรง extreme เพื่อปิดกั้นการหรือว่าทำให้เกิดความกลัวแต่ว่าถ้าเรายอมอยู่ให้อยู่ในความกลัว แบบนั้นเนี่ย และทหารเนี่ยก็อยู่ต่อไปนั่นคือ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยประยุทธ์เล่นเกมแบบนี้ก็คือ คือเจาะผู้คนเป็นบางคนเอามาให้มาเป็นเหยื่อทางการเมือง และขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมีการพยายามรวมตัวกดดันในวงกว้างหรือวงใหญ่ประยุทธ์เขาก็จะผ่อนนะคะอย่างกรณีธรรมกายกรณีรถปิกอัพกรณีสงกรานต์หรือว่าเมื่อมีการกดดันก็ผ่อนปลน นั่นเนี่ยเป็นที่ ถ้าเราเห็นเกมการเมืองของประยุทธ์แบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมองว่ามันมีคนทุกคนที่มีโอกาสเสี่ยงมากๆคนที่จะกองกำลังของประยุทธ์เองของทหารเองตอนนี้มีความเข้าถึงที่จะเจาะใครก็ได้ใน Facebook เป็นเพื่อนฝูงที่ใกล้ชิดเรามากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะมาเป็นเหยื่อ ที่จะมานะแต่ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ว่าคุณจะป้องกันยังไงตอนนี้มันแทบจะลำบากมากๆเพราะว่าการหมายหัวการจัดการกับคนบางคนเนี่ยตอนนี้หน่วยงานเขาคงมีข้อมูลอยู่แล้วว่าจะทำยังไง วันนี้ก็เลยอยากจะคุยสั้นๆตรงนี้ว่าบทเรียนของกรณีพี่ประเวศการจะต้องดูแลเพื่อนฝูงเราตอนนี้ที่จะต้องเป็นเหยื่อก่อเพื่อเอามาใช้ปิดกั้นทางสังคมที่มันจะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะทำยังไงบ้างนะ นั่นคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของการกลัวโดยที่ ไม่พยายามที่จะมองบริบทภาพรวมหรือว่าแนววิธีที่ประยุทธ์ทำแต่ว่าจะต้องคิดเรื่องของกระบวนการเผชิญหน้ากับมันอย่างมีสติมากขึ้นต้องคิดเรื่องของการสร้างแนวร่วมในการให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุน คน112เนี่ยมันอาจจะมีจำนวนที่มันมากขึ้นแต่เขาประยุทธ์ก็คงรู้ว่าเขาจะไม่ทำให้มันเป็นวงกว้างในขนาดใหญ่จนสามารถที่จะ เป็นประเด็นให้เกิดการ mobilize หรือว่าการรวมขบวนของผู้คนในสังคมได้นะแต่เขาจะ ด้วยการที่จะเจาะคนบางคนต่างๆอย่างที่เราเห็นอย่างนี้นะคะก็เลยนะทำไลฟ์ครั้งแรกอันนี้แล้วก็คงจะไม่ค่อยกล้าทำไลฟ์บ่อยนะเพราะว่าไม่ชินกับการพูดคนเดียวเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ก็อยากจะบอกว่าเราเป็นห่วงเพื่อนฝูงทุกคนนะคะคนอย่างเล็กก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นกระบอกเสียงทางต่างประเทศแล้วก็เป็นคนที่มี action แรงๆทางต่างประเทศแล้วก็จะมี action แรงๆอยู่เรื่อยเพราะเราคิดว่าตอนนี้ยุทธศาสตร์ที่เราจะทำเนี่ยคือคนที่อยู่ต่างประเทศมีความรับผิดชอบกับอนาคตของประเทศไทยได้เช่นเดียวกับคนที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะดูขอบเขตพื้นที่ แล้วก็สิ่งที่เราทำได้ในต่างประเทศและยุทธศาสตร์ที่เราจะทำต่างประเทศต่อไปในส่วนของตัวจรรยาเองแล้วก็คงจะเพื่อนฝูงหลายๆคนที่นี่ก็คือ พยายาม เสนอภาพความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับวิถีขององค์พระประมุขของประเทศไทยกับการปิดกั้นเสรีภาพในประเทศไทยกับการยอมรับวิถีการปกครองเผด็จการของรัฐประหารกับการที่ไม่มีทัศนคติหรือว่าไม่มีทิศทางของการชี้นำสังคมเข้าไปสู่การเปิดพื้นที่เรื่องเสรีภาพและเรื่องประชาธิปไตยเลยอันนี้จะเป็นยุทธศาสตร์ทางสากลทางต่างประเทศที่เราจะใช้ เคลื่อนไหวตรง นี้อยู่แล้วก็อยากจะบอกตรงนี้กับพี่เพื่อนฝูงพี่น้องนะคะว่าถ้า สิ่งที่เราเห็นจากต่างประเทศตอนนี้ก็คือว่ามันจะมีผู้คนที่จะต้องเป็นเหยื่อของมาตรา 112 ที่จะถูกเอามาใช้เป็นสร้างให้เกิดความหวาดกลัวของสังคมแต่ว่าเรามาถึงจุดที่เราจะต้อง ตอนนี้นะคะก็คือต้องสนับสนุนให้กำลังใจต้องฟังว่าคนที่โดนมาตรา 112 ที่ถูกจับกันมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เขาอยากให้สังคมฟังเขาเรื่องอะไรอยากให้สังคมช่วยเขาเรื่องอะไรอยากจะสะท้อนปัญหาอะไรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็อยากจะบอกว่าที่ สนับสนุนนะคะให้พวกเราร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ ส่ง เสียงสนับสนุนทิศทางที่ทางของ พี่ประเวศนะคะได้พยายามสู้อยู่ที่ให้กำลังใจคนที่ปฏิเสธที่จะก้มกราบ กระบวนเพื่อที่จะให้ตัวเองได้หลุดออกมาจากไอ้การพฤติกรรมที่มันผิดหรือว่ามันอยุติธรรมของทหารไม่ว่าจะเป็นไผ่พี่สมยศแล้วก็อีกหลายๆคนที่จะปฏิเสธ กลไกที่มันชัดเจนว่ามันไม่ยุติธรรมเลยในมาตรา 112 เนี่ยเราคิดว่า เราไม่ควรจะ อยู่ด้วยความกลัวแต่อยู่ด้วยความตระหนักรู้ด้วยความเข้าใจด้วยความทันเกมว่าสิ่งที่ทหารต้องการทำอะไรและที่สำคัญที่สุด3 ปีแล้วนะคะ22 พฤษภาที่จะถึงเนี้ยก็คือ3 ปีแล้วที่คณะรัฐประหารชุดนี้เนี่ยนะสามารถอยู่ได้มาโดยที่ไม่เกิดการประท้วงครั้งใหญ่เลยและประยุทธ์ก็จะพยายามทำทุกทางที่จะไม่ให้มีการประท้วงครั้งใหญ่และตอนนี้ที่มันชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่า สถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นมุขของประเทศแล้วก็กลไกของรัฐบาลซึ่งทำโดยคณะรัฐประหารประยุทธ์เนี่ยยังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นแล้วก็ยังจะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติวิธีการในการที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่พื้นที่ที่มีประชาธิปไตยมากขึ้นมีเสรีภาพมากขึ้นสถาบันกษัตริย์ยังไม่มีทิศทางที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองที่ต่างประเทศแต่จะทำมากขึ้นในการที่จะปิดกั้นไม่ให้ข่าวหรือว่าไม่ให้เสียงสะท้อนที่ในเชิงภาพลบที่เขาได้รับจากต่างประเทศเนี่ยเข้า ถึงหูการปิดกั้นตรงเนี้ยจะสำคัญมากสิ่งที่จะอ่อนไหวที่มากที่สุดตอนนี้ก็คือการแชร์ข่าวหรือว่า ภาพต่างๆที่เกี่ยวกับวิถีกษัตริย์ไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนก็คงจะต้องเตรียมตัวรับมือแหละแล้วแต่ว่าเล็กมองว่าเนี่ยข้อมูลต่างๆหรือว่าการใช้ Facebook ต่างๆมันแทบจะระวังไม่ได้เลยว่าเราจะไม่เป็นเหยื่อคนใดคนหนึ่งที่จะต้องตามมาเพราะฉะนั้น เตรียมรับมือยังไงเตรียมรับมืออย่างมีสติยังไงสร้างกระบวนการการหนุนช่วยกันได้ยังไงในหมู่คนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็แล้วในส่วนของเราเองนะคะคือบอกเลยว่าในส่วนของเราเองที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเรา ใจเราจะรณรงค์มากที่สุดเราจะพูดเรื่องของมาตรา 112 เราจะพูดเรื่องของความขัดแย้งของวิถีชีวิตของกษัตริย์ไทยกับเรื่องของการใช้กฎหมายปิดปากเสรีภาพในประเทศไทยเราจะเรียกร้องเรื่องของการให้กษัตริย์ไทยเนี่ยต้องมาประวารณาสมทานประชาธิปไตยเราจะเรียกร้องเรื่องยกเลิก ให้ประยุทธ์ออกไปให้ทหารออกไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะทำต่อไปแล้วก็จะบอกประยุทธ์ว่าไม่ว่าจะปิดกั้นยังไงไม่ว่าจะปิดปากยังไงผู้คนในประเทศไทยยังไงก็ตามคนที่อยู่ต่างประเทศไม่หยุด แล้วก็จะมียุทธศาสตร์ ใหม่ๆอีกตลอดเวลาที่จะใช้เพื่อเปิดโปงความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพื่อเปิดโปงพฤติกรรมการเมืองและก็การปกครองที่ ไม่เคารพประชาชนในประเทศไทยค่ะก็ <coughs> สั้นๆแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้